นักมวยอะไรคือจ่อยแท้นักมวยที่แต่มาม่าบ่
อ๋อเดี๋ยวนี้ล่ะนี่กำลังบำรุงไข่เนี่ย มีไฟตีแล้วเด้เนี่ย ว่าเราบ่ได้เด้
เอาไปมอบไปมอบไปมอบไข่ไปมอบไข่ก่อนเร็ว
แม่หวานไปไหนแม่หวานอ่ะ
แม่บ่หัวซ่า
บอกมันมาหาเฮ็ดเล็บเฮ็ดอย่างเนี้ยเล็บกบมาหรอกโอ้
มีไฟตีเด้เนี่ย
ยี่ยี่สิบสองเดียว
อืม
ถ้ามันจะปวดหลังให้
แต่ที่แรงก็ปวดมันจะแรงอะที่แรกจะสิปวดขาจนลุกบ่ได้พุ่นละแต่ว่าเราก็ฟื้นเอาแต่มันแฮ่งได้กำลังดีนะท้องเขามันแข็ง
ไม่ได้ยางอยู่สิ
ท้องแข็งเลยท้องแข็งเลย
มันจะมันไม่ขี้โผเนาะ
มันบ่แม่นมันมีมันมีอยู่แต่มันก็แข็งอะ
เอาบ่ ถ้ามันขี้โผจะรู้โผ
โอ้ท้องอะแข็ง
ดูดู
โอ้ยกินเขาวบ่ลง
แต่เห็นเกียรติแล้วก็บ่แห้งอยู่
อันนี้นะมันใจมันบ่เป็นตะเบิงพี่
อื
ของแท้
ม
บ่เนาะของมันแข็งเดียวนี่
เออมันอยู่
มันแข็งอะ
ไม่บ่มีขี้โผใดเลยเลยนี่
แม่นแต่ว่า.